เพราะเมื่อกี้เหตุการณ์ที่สายสื่อสารทำมือขาดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาดูสายสื่อสารพาดสะพานลอยจนคนที่ถ่ายภาพเอามาโพสต์เขาบอกว่านี่คือหนทางสู่นรก
เออ โอ้
คุณผู้ชมดู
อุ๊ยตาย
เนี่ยเดินมากลางคืนแบบนี้เห็นสายอะไรแบบนี้มันพาดต่ำอยู่ตรงบันไดเนี่ยคุณจะกล้าลงบันไดไหม
ก็ก็ก็กลัวอยู่อะค่ะ
ครับคือเขาบอกว่าหนทางสู่นรกถ้าไม่สะดุดตายก็ถูกไฟดูดตายมีสองอย่างเนี่ยคุณนะ
อ้อ ใช่
เนี่ยครับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์ภาพสายสื่อสารเนี่ยโอ้โหหลายเส้นเลยพวงใหญ่พาดขวางกลางสะพานลอยตรงบันไดนี้เลยเป็นจุดที่ขวางการก้าวเท้าพอดิบพอดีเลยเป็นสะพานลอยบริเวณวงเวียนใหญ่ซึ่งผู้โพสต์เนี่ยบอกว่าโอ้โหมันอันตรายมากๆโดยเฉพาะเดินตอนดึกๆเนี่ยน่ากลัวจะตายไปเขาโพสต์ไว้แบบนี้ครับบอกว่าเราต้องใช้ชีวิตกันแบบนี้จริงๆหรอคะหนทางสู่นรกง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 กนี่กอไก่หลายๆตัวเตือนภัยนะคะสะพานลอยหน้าร้านเฝอวงเวียนใหญ่ตอนกลางคืนใครจะลงดูดีๆมีสายขึงขึงสูงขวางทางลงไม่ไฟดูดตายก็ตกบันไดตายค่ะแจ้งไปทางไหนได้บ้างน่ากลัวมากเขาเดินไฟกันแบบนี้ได้ยังไงนี่คนโพสต์ก็บอกว่าเอ๊ะเป็นสายอะไรกันแน่นะครับสายไฟหรือเปล่านะฮะทีนี้มีคนเข้าไปให้ข้อมูลในคอมเมนต์นะครับก็บอกว่านี่เป็นสายสื่อสารไม่ใช่สายไฟค่ะสามารถร้องเรียนสายสื่อสารพาดต่ำเป็นอันตรายได้ที่หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งสองศูนย์ศูนย์บางคนบอกโอ้โหใครทำวะโคตรแย่เลยอะไรแบบนี้เลยนะฮะถูกเซ็นผ่านได้ยังไงทำไมถึงเวลาหน่วยหนึ่งทำสะพานลอยอีกหน่วยทำไมไม่มาเก็บสาย หรือเขาโคกันไหม
คือจะถามว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลังเท่าที่ดูทรงแล้วเนี่ยคือสะพานลอยน่าจะมาก่อนแล้วเขามาขึงสายหรือเปล่า
อะไรก็ตามต้องเก็บให้เรียบร้อยเพราะประชาชนเขาเป็นผู้ใช้บริการใช้เส้นทางนี้ในการเดินข้ามนะฮะผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ตรวจสอบนะเพราะว่าอันนี้เห็นจากโพสต์แล้วก็เลยลงพื้นที่จริงสะพานลอยดังกล่าวนะฮะอยู่บริเวณหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งใกล้
เออ
บี ที เอส วงเวียนใหญ่
ค่ะ
พอขึ้นไปบนสะพานลอยนี่ครับพบสายสื่อสารดังกล่าวพาดบริเวณบันไดทางขึ้นลง
อ้อๆๆๆ
นี่เขาบอกว่าซึ่งถ้าเราใช้สะพานลอยนี้เราต้องการจะลงต้องก้าวเท้ายาวๆหน่อยลงไปสองขั้น
ยกขาสูงๆเงี้ยเหรอ
เออยกขาก่อนแล้วก็ก้าวลงไปสองขั้นต้องข้ามสายเหล่านี้นะครับเพราะถือว่ามันขึงอยู่ระดับแบบข้อเท้าเลยคุณเดินไม่ดีมองไม่เห็นนู่นหน้าขมำตกบันไดแล้วคุณคิดดูตกบันไดสูงขนาดนี้จะเป็นอันตรายยังไงนะฮะ
เออ คุณมันกลิ้งกระลุกกระลุกลุกลุกลงไปข้างล่างเลยนะเนี่ย
ใช่นะครับถ้าเดินขึ้นอ้าวมองยากมองยิ่งไม่ค่อยเห็นเลย
อืม
นะสะดุดได้แน่นอนเลยนะครับแล้วก็ทางผู้โพสต์ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราอีกนะครับบอกว่าไอ้สายตรงนี้มันอยู่มานานแบบนี้มาโอ้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะฮะแฟนเนี่ยเคยลองไปค้น Google Map ย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ลองซูมดูสะพานในแมปก็เห็นนะสายสื่อสารเนี่ยเห็นอยู่ในภาพเลย
เหรอๆโอ
นี่
้
ก็เลยจะพาย้อนดูสายสื่อสารพาดสะพานลอยกันหน่อยตามที่เห็นเลยละครับเขาไล่ปีแล้วนะคุณนะตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่วงแดงๆเนี่ยจะเห็นในภาพเลยนะครับว่ามันยังอยู่ มาถึงปีห้าเจ็ดถามว่าโอ้มันอยู่ดีมีสุขไหม
อืม
ยังอยู่ดีมีสุขอยู่เลยปีหกสิบปีหกสามล่าสุดปีหกสี่ครับนี่ฮะคุณเขาย้อนกันได้นะเดี๋ยวนี้นะ
เออ
เปิดดูใน Google Map เปิดภาพถ่ายเลยเนี่ยเห็นชัดเลยว่าสายสื่อสารมันอยู่ยงคงกระพันมาถึงปีหกสี่คุณตั้งแต่ปีห้าสี่ถึงปีหกสี่กี่ปี
ดิฉันเริ่มเกาหัวแล้ว ก็ห้าสี่หกสี่ก็สิบปีแล้วว่ะ
สิบปี สิบปีมันยังอยู่ได้แบบนี้เลยนะ
เอ๊ะสรุปอะไรมันเกิดก่อนกันนี่อยู่มาแบบเป็นสิบปีนะ
ครับนี่ฮะคือจุดเดียวกันเลยนะที่ไปเช็คเช็คกันเนี่ยบริเวณสะพานลอยวงเวียนใหญ่นะ
เออ คุณ ถ้าเกิดดิฉันใช้สะพานลอยนี้ดิฉันต้องใช้ skill การเล่นโดดหนังยางอ่ะอีตุ่มอ่ะ
ครับ
ตะตุ่มอ่ะแล้วก็ยกขาสูงๆก้าวสูงๆเนี่ยเพื่อจะผ่านตรงนี้ไปได้ แต่นี่เห็นมีรายงานมานะ
เออ
ว่าล่าสุดเนี่ยมีหน่วยงานเขาลงไปจัดการสายแล้วนะคะ
เหรอครับ
เออเขาบอกว่า
ปล่อยไว้สิบปีแล้วก็มาจัดการตอนนี้แต่มันดีขึ้นแล้วใช่ไหมคุณ
ก็เขาบอกว่าดีขึ้นลงไปจัดการแล้วอ่ะ อันนี้คือเพิ่งรายงานมาล่าสุดนะอาจจะยังไม่ได้มีภาพให้คุณผู้ชมได้ชมกันเผื่อใครอยู่แถวนั้น บอกเรามาหน่อยรายงานกันมาหน่อยก็ได้นะคะเผื่อเช้านี้ช่วงเที่ยงนี้เอาใครไปขึ้นสะพานลอยตรงนั้น
สะพานลอยจุดอยู่ใกล้ๆ บี ที เอส วงเวียนใหญ่นะฮะตรวจสอบให้เราหน่อยนะครับส่วนไอ้ข้อมูลที่มีคนเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าแจ้งเรื่องของสายสื่อสารพาดต่ำอันตรายได้ที่เบอร์หนึ่งสองศูนย์ศูนย์เนี่ยจากการตรวจสอบพบว่าเป็นเบอร์ของศูนย์
ค่ะ
call center หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ที่กสทช.เขาเปิดให้แจ้งข้อมูลกรณีพบเห็นสายสื่อสารพาดต่ำกว่าที่ระบุหรือสายขาดตกกีดขวางสามารถแจ้งไปได้นะฮะโดยท่านต้องแจ้งชื่อนามสกุลหมายเลขประจำตัวประชาชนสิบสามหลักเบอร์โทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับแล้วก็ท่านถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานแบบนี้ภาพแล้วก็พิกัดบริเวณที่พบปัญหาหรือสามารถส่งข้อมูลพร้อมภาพได้เลยนะคุณนะผ่านทาง
อ่า อืม ค่ะ
Line อันนี้ก็ง่ายดีนะครับ
โอ้
Line แอทหนึ่งสองศูนย์ศูนย์เพื่อความรวดเร็วในการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในพื้นที่ด้วยนะครับ
เออเนี่ยเนี่ยก็เนี่ยแหละพอแจ้งไปเนี่ยกสทช.เขาก็มาจัดการกับสายตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันสำหรับจุดตรงนี้นะคะ
นี่ฮะดูตอนคนข้ามดิพี่ระวังหน้าขมำนะโอ้น่ากลัวนะคุณนะ
เออ ใช่นี่เดี๋ยวฉันต้อง add Line เอาไว้นะแอดหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ใช่ไหมที่ฉันเจอบ่อยมากเลยอ่ะ
ครับ ใช่ไหม
จะได้จะได้แจ้งอะนะคะ
โอ้แล้วป่านนี้เบอร์นี้จะรับสักกี่สายกี่เรื่องแล้วเนี่ย
เออเอาคุณผู้ชม